สวัสดีครับมานีร้านมณีแทรกเตอร์ครับมารีวิวรถไถด้วยครับ รถไถ L3008 ครับ รถคันนี้ปี 2554 นะครับ ปี 54 ครับ ยางหน้าหลังดีนะครับ รถสีเดิม เดิมทุกจุดจากโรงงานนะครับ อันนี้ร้านตัดมาจากคูโบต้าพะเยานะครับผม ช่วยงานยกของที่ร้านครับ ดูด้านซ้ายแห้งๆนะครับ ด้านหลังแห้งๆครับ ไม่รั่วไม่ซึมสีเดิมนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ล้าง ผานที่แถมนะครับ เป็นผาน PT ครับ หรือว่า CCT นะครับ ผาน 5 ยางหลังด้านนี้โอตานิครับ เดิมมากับรถเลยครับ เปลี่ยนกรองให้ใหม่นะครับ กรองไฮดรอลิกนะครับ กรองแม่เหล็ก แล้วก็เปลี่ยนกรองโซล่าให้ใหม่ครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงครับ กุญแจครับ สตาร์ทเครื่องดีมากเลยครับ อีกทีนะครับ 1,600 ชั่วโมงแท้นะครับ จากโรงงานครับ รับประกันว่าแท้ครับ จบการรีวิวครับ